อะห์ลุสสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะแยกระหว่างการตักฟีร โดยในกว้างๆเรียกว่าตักฟีรมุตลัก และการตักฟีรบุคคลที่ถูกเจาะจงเรียกว่าตักฟีรมุอัยยัน นะ กล่าวคือ การตักฟีร ด้วยนัยยะกว้างๆเช่นกล่าวว่าผู้ใดกล่าวอย่างนี้หรือกระทำอย่างนี้ผู้นั้นเป็นกาเฟรนี่เจาะจงใครไหมเนี่ย ผู้ใดบอกผู้ใดไม่ได้เจาะจงบารังเซียปอคนไหนก็ได้ที่มันว่าน่ะ ผู้ใดกล่าวว่ากุรอานนั้นบกพร่องไม่ครบแม้เพียงหุรุฟหนึ่งผู้นั้นเป็นกาเฟรนี่ว่าใครเนี่ย ไม่รู้สิ ว่าไอ้คนว่าใครก็ไม่รู้ไม่ได้เจาะจง ใช่ป่ะมันจะเป็นใครก็ตามแต่ นะ เป็นต้นกรณีนี้สามารถกระทำได้ คือตักฟีรนะทำได้เราก็ต้องดูว่าตักฟีรแบบไหนนะ ส่วนการตักฟีรบุคคลที่ถูกเจาะจงเช่นกล่าวว่าแท้จริงนายกซึ่งกล่าวว่าอย่างนี้หรือกระทำอย่างนั้น นายกผู้นี้เป็นกาเฟร นายก ที่กล่าวอย่างเงี้ยเป็นกาเฟรหรือนายกที่ทำอย่างนั้นน่ะเป็นกาเฟรกรณีที่สองนี้ไม่อนุญาตยกเว้นมันมีข้อยกเว้น เมื่อเงื่อนไขในการตักฟีรครบองค์ประกอบในบุคคลนั้นเหตุนี้นักวิชาการของอะห์ลุสสุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์จึงกำหนดกฎเกณฑ์ในการตักฟีรไว้ดังต่อไปนี้ นะไอ้ข้อที่สองเนี่ยจะไปหุกกลมอย่างนั้นได้นะต้องมีเงื่อนไขครบ จริงเนี่ยเขาพูดกันไว้เยอะแต่ว่าเอาสรุปมา หนึ่ง การตัดสินชี้ขาดสถานภาพของบุคคลจะเป็นไปตามสิ่งที่ปรากฏชัดออกมาจากบรรดาสภาพของบุคคลนั้นๆและการตัดสินชี้ขาดนี้เป็นเรื่องทางโลกเรียกว่าอัลฮุกมุดดุนยาวี ไม่ใช่เป็นการตัดสินชี้ขาดตามข้อเท็จจริงเรียกว่าอัลฮุกมุอะลัลฮะกีกะฮ์ หุกกลมตามหะกีกัตเรารู้ไหมล่ะตามหะกีกัตเป็นไงไม่รู้เราหุกกลมตามดุนยาวี เพราะไม่มีหนทางใดที่จะล่วงรู้ถึงข้อเท็จจริงนั้นได้ นะ ดังนั้นไอ้สิ่งที่เราตัดสินคนเนี่ยมันก็ตัดสินไป ตามดุนยาวีตามสิ่งที่ปรากฏชัดซึ่งมันจริงๆอะลัลฮะกีกอฮ์มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ใช่ป่ะ ไอ้ที่ฝังอยู่ในกูโบเนี่ยเผลอๆมัน ไม่มีสิทธิ์จะอยู่ในกูโบด้วยซ้ำเนี่ยพะเรอไป นี่พูดกว้างๆนะ แต่เราตัดสินไปตามไหนตามที่ปรากฏตามหุกกลมดุนยาวี เราไม่ได้ตัดสินตามอัลฮุกมุอะลัลฮะกีกอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์รู้ เห็นไหม อัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีรอฮิมะฮุลลอฮ์อธิบายประโยคของหะดีษที่ว่าวะฮิซาบูฮุมอะลัลลอฮิ และการพิพากษาพวกเขาเป็นกิจของอัลลอฮ์ บนอัลลอฮ์ในนี้คือเป็นกิจของอัลลอฮ์ว่าหมายถึงเรื่องที่เป็นสิ่งซ่อนเร้นอยู่ภายในของพวกเขา และในหะดีษนี้มีหลักฐานบ่งถึงการยอมรับบรรดาพฤติกรรมที่ปรากฏชัดภายนอกและตัดสินตามสิ่งที่ปรากฏชัดนั้นนำพาอยู่ในฟัตุลบารี ก็ตัดสินไปตามสิ่งที่ปรากฏ มันนำพาไปไงก็ว่าไปตามนั้นเขายอมรับ เขาไม่ได้ปฏิเสธ นะ สองความเป็นอิสลามนั้นจะถูกยืนยันรับรองด้วยประจักษ์พยานในขั้นต่ำที่สุดเรียกว่าอัดนาบัยยีนะ มีบัยยีนะขั้นอัดนาขั้นต่ำสุด ไม่ต้องไปตั้งมาตรฐานสูง จะตัดสินคนว่าเป็นมุสลิมเนี่ยใช้อัดนาบัยยีนะใช้มาตรฐาน พยานขั้นต่ำสุด และการตักฟีรนั้นจะไม่ถูกยอมรับด้วยข้อคลุมเครือที่อยู่ในขั้นต่ำสุดอัดนาชุบฮะ อัดนาชุบฮะ มีแค่มีชุบหัตคุมเครือเท่านั้นแค่ขั้นต่ำสุดนี่ก็ตัดสินไม่ได้แล้วว่าเป็นกาเฟรน่ะละเอียดไหมล่ะเนี่ย ที่เขาเขียนไว้เนี่ยชัดเจนเลยถ้าเรื่องจะยืนยันคนเป็นมุสลิมเอาอัดนาบัยนะแค่หลักฐานขั้นต่ำพอแล้วรับได้มีกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์พอแล้ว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 แค่นี้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูต่อที่ดู พอเอาแค่นี้พอ เห็นไหม แต่ถ้าจะตัดสินคนเป็นกาเฟร แค่มีอัดนาชุบะมีข้อคลุมเครือไม่ชัดเจนขั้นต่ำนะแค่เบาะๆไม่ได้แล้ว 3. การระมัดระวังอย่างยิ่งยวดจากการตักฟีรกล่าวคือไม่อนุญาตให้กระทำเบาความในการตักฟีรมุสลิมมันเป็นเงื่อนไขทั้งหมดแหละเยอะเกะกะเกะกะหุกกลมเป็นกาเฟรเกะกะไอ้ขัวนี่พูดไม่เหมือนนะหุกกลมเป็นกาเฟร ไอ้พวกนั้นเป็นกาเฟรไอ้นี่ก็กาเฟร ใช่ไหม หลายหัวข้อเลยที่หุกกลมกันน่ะ หุกกลมเป็นกาเฟรเอากันง่ายๆหุกกลมเป็นกาเฟรต้องระมัดระวัง ไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วย ใช่ไหม สี่การตักฟีรการลงโทษตามข้อหาในการตักฟีรจะไม่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้น ยกเว้นภายหลังการอ้างอิงหลักฐานและแจ้งเตือนให้บุคคลผู้นั้นได้รู้ข้อเท็จจริงแล้ว และการอ้างอิงหลักฐานนั้นถูกกำหนดเป็นเงื่อนไขในกรณีที่บุคคลนั้นเป็นผู้ที่เพิ่งเข้ารับอิสลามหรือเติบโตในที่ห่างไกลไม่มีผู้รู้สั่งสอนเรื่องศาสนา หรืออยู่ในเมืองที่คำสอนของศาสนาสูญหายไปแล้ว ใช่ป่ะต้องไปบอกเขาก่อน จะตัดสินเขาว่าเป็นกาเฟรนะต้องเอาหลักฐานไปบอกเขาก่อนต้องแจ้งให้บอกว่าเฮ้ยที่คุณพูดเนี่ยไม่ได้อิสลามไม่ได้สอนอย่างนี้ ต้องไปบอกเขาก่อน ไม่ใช่อยู่แก่กะฮุกมเลยตูมเลยไอ้นี่มันเพิ่งเข้ารับอิสลามเรียนอะไรสักกี่ตัวล่ะ เราก็ไปฮุกมมันเลยได้ไหมไม่ได้ต้องไปบอกมันก่อน ต้องให้หลักฐานไปถึงเขาก่อนแล้วถ้าเกิดปรากฏว่าหลักฐานถึงแล้วยังปฏิเสธไอ้อย่างนี้ค่อยฮุกม ทั้งนี้ในกรณีเมื่อปรากฏชัดว่าเรื่องบัญญัติศาสนาที่บุคคลซึ่งถูกเจาะจงตัวได้ปฏิเสธเป็นเรื่องที่รู้กันโดยเปิดเผยสำหรับผู้คนโดยส่วนใหญ่เช่นการละหมาดฟัรดูเป็นต้นละหมาดฟัรดู5เวลานี่วาญิบไหม ต้องเรียนสูงไหม ต้องจบด็อกเตอร์ป่ะถึงจะได้คำตอบอ่ะ อัลลอฮ์ฟัรดูอีนเล่ม2ก็ผ่านแล้ว ละหมาด5เวลามันเป็นฟัรดู มีใครบอกไม่วาญิบต้องละหมาด5เวลา เดือนบวชนะใครทำไร ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคนที่มีความสามารถคนที่ไม่ได้เดินทางคนที่ไม่ใช่อัศฮาบุลอาซาร์คนเหล่านี้เนี่ยนะก็วาญิบต้องถือศีลอดยกเว้นคนที่มันมีอุดรซึ่งศาสนากำหนดไว้เช่นผู้หญิงมีเหตุบวชได้ไหม นิฟาสวิลาดะคนเดินทางวาญิบต้องบวชไหม คนเจ็บป่วย มันก็มีข้อยกเว้น ถ้าใครไปปฏิเสธเรื่องละหมาดฟัรดู เรื่องนี้รู้กันถามว่าต้องไปเรียนสูงไหม ที่รู้กันโดยภาวะจำเป็น ซีนาฮารามมีใครพูดเป็นอย่างอื่นไหม ส่วนบุคคลคือถ้าใครมันปฏิเสธอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะส่วนบุคคลที่เติบโตอยู่ในเมืองแห่งความรู้และเรื่องราวของบัญญัติศาสนาเป็นที่แพร่หลายและรับรู้กันโดยทั่วไปอย่างในบ้านเราเนี่ยหรือแถวบ้านป่าเนี่ยเอาแถวบ้านป่าเนี่ยโรงเรียนศาสนาเต็มเลยตรงหลายโรงตะคูบารณาเลย กรณีนี้การบอกถึงหลักบัญญัติทางศาสนา ไม่เป็นที่ปรากฏชัดหรือหลักฐานในเรื่องนั้นไม่ปรากฏชัด โดยคนทั่วไปไม่ค่อยจะรู้กันการอ้างอิงหลักฐานและบอกกล่าวถือเป็นเงื่อนไขในทุกกรณี คือต้องไปบอกเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละเอางั้นกันแล้วกัน 5. ไม่มีการตักฟีรด้วยทุกบาปและบาปที่จะไม่ถูกนำมาตักฟีรคือบาปที่นอกเหนือจากการกูฟร และมีเงื่อนไขว่าผู้กระทำบาปนั้นจะต้องไม่เชื่อเอียติกอดว่าบาปนั้นเป็นที่อนุมัติสำหรับตนคืออิสติฮลาลถ้าไปเชื่อว่าดื่มสุราเป็นที่ฮาลาลสำหรับตน ซีนาทำได้เรียบร้อย แต่ว่ามันถามว่าเฮ้ยมึงกินเหล้ามึงไม่รู้ไงว่าบาปกูรู้กูก็เรียนมาซาอัลลอฮ์มา เหล้าเนาะกูรู้มาซาอัลลอฮ์กูจะยกกุรอานมึงฟังไหมล่ะอ้าวมันยกกุรอานได้ด้วย อินนามัลคัมรุวัลมัยซิรุวัลอันซาบุวัลอัซลามุริจซุมินอามัลิชชัยฏอนฟัจตนิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูนนี่ไงกุรอานบอก อ้าวมึงก็ยกกุรอานได้มึงก็รู้ฮารามแล้วทำไมมึงยังกินก็กูอดไม่ได้ ฮารามไหมล่ะฮาราม เห็นไหมไอ้กรณีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นฟาซิก ใช่กาเฟรไหม ไม่ใช่ นะ เป็นคนฟาซิก เหมือนกับมึงไม่รู้ไงละหมาดวาญิบกูรู้ กูก็เรียนมาซาเหรอกูเรียนมาแต่เล่ม2แล้วละหมาด5เวลามันฟัรดู กูเนี่ยจบเล่ม6นะเว้ย แล้วทำไมไม่ละหมาดก็กูขี้เกียจ ใช่ป่ะมันไม่ได้ปฏิเสธความเป็นฟัรดูของการละหมาด นะ และนักวิชาการได้กำหนดว่าสิ่งที่จะหักห้ามมิให้ทำการตักฟีรมุสลิมมี6ประการเรียกมาวาเนี่ย ถ้ามันมีมาวาเนี่ยคือข้อห้ามมาเนี่ยเราจะไปตัดสินเลยนะไม่ได้จนกว่าจะต้องทำตามเรื่องที่ว่ามาเช่นไปแจ้งหลักฐานให้ทราบเสียก่อน หนึ่งความไม่รู้อัลญะฮ์ก็มันไม่รู้ นะสอง ความผิดพลาดโดยไม่มีเจตนาอัลคอตะมันพลาด สามการบังคับขืนใจอัลอิกเราะห์มันโดนบังคับให้เชื่ออย่างนั้น นะหรือทำอย่างนั้น เช่นคนเนี่ยมันถูกเอาปืนจี้หัวบอกให้ ก้มสุญูดต่อ หลักกิโลเมตร บอกถ้ามึงไม่ก้มนะ สุญูดต่อหน้าตู้ไปรษณีย์หรือหลักกิโลเมตรกูยิงหัวมึงไอ้นี่ก้มหุกกลมได้ไหม ก้มไม่ได้มันมีมาเนี่ยมีตัวห้ามอยู่คือการบังคับเขา เขาไม่ได้ทำโดยสมัครใจ สี่การตีความอัตตะเวนอันเกิดจากการวิเคราะห์ไปตีความมันตะเวนมันตะเวนของมัน เหตุนั้นเขาจึงบอกว่าไอ้คอวาริชเนี่ย มันเกิดจากการตะเวนที่ผิดพลาดไอ้การฆ่าคนของมันเนี่ยมันเกิดจากการตะเวนเขาเลยไม่หุกกลมมันว่าเป็นพวกตกศาสนา เพราะมันมีตะเวนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีมาเนี่ยอยู่ ห้าการถือตามคำพูดของผู้อื่นที่ไม่ใช่มะซูมโดยไม่รู้ถึงหลักฐานอัตตักลิดก็คือมันไปถือตามเขา มันไม่รู้เรื่องหรอกมันก็ว่าไปตามเขา เห็นไหม หกการไร้ความสามารถอัลอาจซุ อิหม่ามอับดุลกาฮิรอัลบักดาดีนี่เป็นอาชัยรอ กล่าวว่าแท้จริงอะห์ลุสซุนนะห์จะไม่ตักฟีรซึ่งกันและกัน และไม่มีการขัดแย้งที่จำเป็นต้องแสดงความไม่เกี่ยวข้องตะบัรรุ และการตักฟีรในระหว่างพวกเขาเนี่ยอะห์ลุสซุนนะห์นะเขาจะไม่บอกว่าฉันไม่เกี่ยวกับแกแกไม่เกี่ยวถ้าเป็นอะห์ลุสซุนนะห์มันจะมัดด้วยกันนะ โดยเฉพาะอัศฮาบุลหะดีษเนี่ย เขาจะไม่หุกกลมกาเฟรในระหว่างพวกเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาคืออะห์ลุสซุนนะห์ที่ดำรงอยู่ด้วยความถูกต้องและอัลลอฮ์จะทรงรักษาความถูกต้องและกลุ่มชนแห่งความถูกต้อง ดังนั้นพวกเขาจะไม่ตกอยู่ในความแตกแยกและการขัดแย้งซึ่งกันและกัน และไม่มีกลุ่มชนใดจากบรรดาผู้ที่ขัดแย้งกับอะห์ลุสซุนนะห์นอกเสียจากในกลุ่มชนนั้นมีการตักฟีรซึ่งกันและกัน และมีการแสดงความไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเช่นกลุ่มคอวาริชกลุ่มรอวาฟิดและกลุ่มกอดารียะห์ เป็นต้นจนกระทั่งว่า7คนจากกลุ่มชนเหล่านี้รวมตัวกันอยู่ในสถานที่ชุมนุมแห่งเดียวกันพวกเขาก็แตกแยกกันอันเนื่องมาจากการตักฟีรในระหว่างพวกเขากันเองอัลฟัรกุบัยนัลฟิรัก นะหน้า361นี่อุลามะ อาชัยเราะห์ คือกลุ่มอะห์ลุลบิดอะห์เนี่ยแค่มานั่งรวมกัน7คนใน7คนเนี่ยไอ้นี่มันก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยนะกาเฟรไอ้นี่ก็บอกไอ้มึงแหละกาเฟรไอ้นี่มันก็บอกไอ้3คนน่ะก็กาเฟรไอ้3คนบอกมึง4คนเนี่ยกาเฟร ตกงูกลมกันหมดเลย เห็นไหมซึ่งอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์จะไม่ทำอย่างนั้น นะ ก็จบประเด็น